5 4 3 2
ออนทัวร์ครับ อายุ 29 ปีครับ
ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวย้ายไมค์มาติดกับน้อง น้องอะไรนะ
เอาของ
ใช่
เดี๋ยวยิ้มอะไร พี่เดี๋ยวแอบยิ้ม
ขึ้นแรงนะเดี๋ยวนี้
ขอนครสวรรค์แบบมิสแกรนด์ได้ไหมครับนครสวรรค์อย่างเงี้ยครับ <laughs>
ออนมิสแก
ขอ energy นั้น
ลองนับหนึ่งสองสามสี่ให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่
โอเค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  มาพร้อมนะ
มิวสิกนะคะอายุ26 ปีค่ะ
ไป5 4 3 2
มิวสิกนะคะ อายุ 26 ปีค่ะ
โอเค
โอเคถามนี่คือต่อเลยไหม อันนี้จะเป็นภาพกว้างนะยินตาม
ถาม ถามแม่ก่อนถามแม่ก่อน